Om Shanti.
โอมชานติ วันนี้วันที่
Today is twenty-second June,
ยี่สิบสอง เดือนมิถุนายน ปี สองพันยี่สิบ สอง
and we shall listen to the
เราจะฟังสาระของเมรีในวันนี้
essence of Murli's
ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน
Essence, says, sweet children, the Father is laying the foundation of heaven.
พ่อ กำลังวางรากฐานของสวรรค์ ลูกนั้น
You children have to become his helpers
จะต้อง มาเป็นผู้ช่วยของท่านแล้วก็สะสมส่วนแบ่งของลูก
and accumulate your share.
ทำตามคำสั่งของ
Follow God's directions
พระเจ้าแล้วทำ
and make your reward
รางวัลของลูกให้สูงส่ง
The question Murli
คำถามของเมรีในวันนี้
is,
ลู
what type of children
กๆชนิดไหน
is BapDada always on the lookout for?
ที่บับดาดามองหา อยู่เสมอ
What type of children is BapDada
ลูกๆชนิดไหนที่บับดาดามองหา อยู่เสมอ
always on the lookout for?
คำตอบ
Answer.
พ่อนั้น มองหาล
Father is always on the lookout for children
ูกๆ ผู้ที่อ่อนหวานอย่างสุดซึ้ง
extremely sweet
ด้วย
and cool
ธรรมชาติที่เยือกเย็นอยู่เสมอ
natures, who are extremely sweet,
และเป็นผู้ที่ทำงานรับใช้เป็นประโยชน์
cool natures, and who are serviceable.
ลูกๆที่ทำงานรับ
Only serviceable children will glory
ใช้เป็นประโยชน์เท่านั้นจะยกย่องชื่อเสียงของพ่อได้
Father's name. The extent that you become a helper
ลูกนั้นมาเป็นผู้ช่วยของ พ่อได้มากเท่า
you are obedient and trustworthy,
ไหร่และก็อยู่อย่างเชื่อฟังมี ค่าควรสักการะ
so you will accordingly claim a rightful
ลูกนั้นก็จะรับสิทธิ์ในมรดกได้ตามนั้น
inheritance. The essence for Dharna from today's Murli is,
สาระ ของคุณธรรม ของเมรีในวันนี้จุดแรก
first point, Baba says,
บาบาพูดว่า ม
there is sorrow in everything
ี ความ ทุกข์ในทุกสิ่งในโลก ของมายา
in this world of Maya.
เพราะฉะนั้น
There is
อย่าได้
sorrow in everything in this world of Maya.
มีความปรารถนาที่จะเกี่ยวข้องอยู่กับโลกเก่านี้
Do not have any desires connected with this old world.
อย่า ได้มีความปรารถนาใดๆที่
I repeat,
เกี่ยวข้องกับ
do not have any desires
โลกเก่านี้ ถ้าแม้น พายุของมายามา
connected with this old world.
อย่าได้ป
Even if storms of Maya come, never blame the family.
ระนาม ครอบครัว
Second point,
จุดที่สอง จงเอาการระมัดระวังกับการบริโภคของลูก
take precautions in your diet. Be very careful when you go to
จงอยู่อย่างมีไหวพริบมากๆ เมื่อลูกนั้นไป
BapDada's blessing to his children today is,
สู่งานปาร์ตี้ พรของบับดาดาในวันนี้ขอให้
may you be an embodiment of experience
ลูกนั้นเป็นตัวของ ประสบการณ์
who doesn't see anything bad
ผู้ที่ไม่ได้ เห็นสิ่งใดที่เลวร้ายในสิ่งใดๆ
in anything, but learns the lesson
แต่เป็นผู้ที่เรียนรู้บทเรียนที่จะ
taking something good from it.
เอาบางสิ่งดีๆจากมัน
I repeat,
ซ้ำขอให้ ลูกนั้นเป็นตัวแห่งประสบการณ์ผู้ที่ไม่ได้เห็นสิ่ง
may you be an embodiment of experience
ใดที่เลวร้าย
who doesn't see anything bad
ในสิ่งใดๆ
in anything,
แต่เป็นผู้ที่เรียนรู้บทเรียนของการ
but learns the lesson of taking something good from it.
เอาบางสิ่งที่ดีๆจากมัน
Even if something is totally bad,
ถ้าแม้น บางสิ่ง เลวร้ายอย่างสิ้นดีแล้ว
there will definitely be one
แน่นอนจะต้องมีสิ่ง หนึ่งสิ่งใด
other good within it.
ที่ดีอยู่ภายในนั้น ทุกสิ่งนั้นมีความดี
Everything has the goodness of teaching you
ที่จะสอนบทเรียนลูกหลอมอยู่ภายใน
a lesson merged within it.
มันเป็นเพราะทุก
Because everything is instrumental
สิ่งนั้นเป็นเครื่องมือในการที่จะ
in making you experience.
ทำลูกให้มีประสบการณ์
It teaches you the lesson of patience.
มันสอนลูกถึงบทเรียนของความอดกลั้น
Someone may be forceful,
บาง คนนั้น อาจจะเต็มไปด้วยกำลังและ
and so at that time
ดังนั้นในเวลานั้น
you will be learning the lesson of patience
ลูกก็จะ เรียนรู้บทเรียนของความอดกลั้นหรือความอดทน
or cowardice. This is why it is said,
นี่แหละทำไมจึง กล่าวว่าอะไรก็ตามเกิดขึ้นดี
whatever is happening is good, whatever is to happen will be getting better.
และอะไรก็ตามที่จะ เกิดขึ้นก็จะดีขึ้น
You simply need to have an intellect
ลูกเพียง แต่จำเป็นต้องมีสติ
to take the goodness from it.
ปัญญาที่จะเอา ความดีจากมัน
Do not see anything bad.
อย่าได้เห็นสิ่ง ใดที่เลวร้ายแต่จง เอาความดีแล้ว
Take the goodness
ลูกก็จะมาเป็นอันดับ
and you will become
หนึ่งได้
number one. Today's slogan is,
คติพจน์ในวันนี้เพื่อที่ จะมาเป็นผู้ที่มี
to become constantly happy,
ความสุขตลอดเวลาให้เปลี่ยนแปลง
transform anything bad into good
สิ่งต่างๆที่เลวร้าย ให้เป็นสิ่งดี
with the power of silence.
ด้วยพลังแห่งความเงียบของ ลูก
In order to become constantly happy,
เพื่อที่จะมาเป็นผู้ที่มีความสุขได้ตลอดเวลาจง
transform anything bad
เปลี่ยนสิ่งต่างๆที่เลว
into good
ร้ายให้เป็นสิ่งดีด้วยพลังความเงียบของลูกอัจฉา
with the power of silence. Acha, Om Shanti.
โอมชานติ